สวัสดีเพื่อนๆชาวมิติกาทุกครับผม แล้วก็สวัสดีแฟนๆคนรักการ์ตูนแปลงร่างทุกคนด้วยนะครับผม เมื่อวานนี้เนี่ยคือวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับ ปี สองห้าหกห้า เนี่ย ทางซุปปูริยาโปรดักชั่นเนี่ยก็ได้มีการลงโพสต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook เองนะครับ หรือทาง Twitter เองเนี่ย ก็มีข่าวข่าวหนึ่งนะครับผมที่ทำให้เนี่ยแฟนๆเหล่าอุลตร้าแมนเนี่ยฮะตาตื่นกันเลยทีเดียวนะครับผม นั่นก็คือ จะมีการประกาศนะครับ ก็คือในอาทิตย์หน้าเนี่ย ก็คือวันพฤหัสนะฮะที่ สิบหก มิถุนายนนะครับผม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยตามประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมีการนะครับผมเปิดตัวนะครับถ่ายทอดสดนะครับ เปิดตัวอุลตร้าแมนเด็คเกอร์นะครับผมและทีมงานแสดงนะจะเป็นทางการนะครับผมทางช่อง YouTube อุลตร้าแมน Channel นะครับผมก็ รอคอยกันได้เลยนะครับในการจัดงานแถลงข่าวเนี่ยแล้วเดี๋ยวช่องมิติการเนี่ยหลังจากที่ทางช่อง YouTube อุลตร้าแมนเนี่ย แถลงข่าวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมิติการเนี่ยจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ย รอดูการรีวิวของช่องมิติการของผมด้วยนะครับผม และเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่มีการบอกไปแล้วนะครับว่าวันที่ สิบหก เนี่ยหรือวันที่หรือวันพฤหัสหน้าเนี่ยนะครับจะมีการแถลงข่าวเนี่ยทางซุปปูริยาเนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวหุ่นยนต์นะครับผมหรือแสดงใหม่นะครับที่เป็น เอ ไอ นะครับประจำซีรีส์อุลตร้าแมนเด็คเกอร์นะฮะ ที่มีชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยผมอ่านไม่ออกเดี๋ยวรอดูแถลงข่าวนะมันชื่ออะไรกันแน่นะครับผม โดยที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับที่มันมีตัว เอ ไอ เนี่ยก็คือไอ้ตัว เอ ไอ เนี่ยปกติจะมีคนพากย์ใช่ไหมแต่คนพากย์ครั้งนี้คือคนพากย์นะฮะชื่อว่าคุณ ซูจิดะนะฮะฮิโรชินะครับหรือถ้าทุกคนอยากรู้จักเนี่ยคือนินจาปูนะครับผมจากกระบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์นั่นเองนะครับผมเพราะรู้สึกแบบว่า เหมือนได้ย้อนรำลึกเลยนะได้ดู เรื่องคาคุเรนเจอร์อีกหนึ่งรอบนะครับโดยไอ้เจ้า เอ ไอ ตัวเนี้ยนะฮะจะทำหน้าที่นะครับบังคับเครื่องบินรบของหน่วยกัสซิเลตด้วยนะครับผม ก็น่าจะมีในงานแถลงข่าวด้วยนะครับผม ซึ่งรายชื่อที่จะมีการแถลงข่าวเนี่ยก็ขาดไม่ได้เลยนะก็คือไดกินะฮะมาซุโมโตะนะครับผมหรือคานาตะอาซุมินะฮะหรืออุลตร้าแมนเด็คเกอร์ของเรานะฮะหรือจะเป็นอ่าหน่วยงานนะครับของกัสซิเลตนะครับไม่ว่าจะเป็น นักแสดงนะครับอย่างคุณยูกะมุรายามะนะฮะที่แสดงเป็นอิจิกะคิริโนะนะฮะหรือว่าจะเป็นคุณโนบุนางะนะฮะไดจินะครับที่แสดงเป็นโซมะริวมอนนะครับผม ซาเอะมิ ซาเอะนะครับมิยาซาวะนะฮะที่แสดง ที่แสดงเป็นนะครับผมซาวะไคซากินะครับผมหรือว่าจะเป็นคุณยูโค ยานางินะครับแสดงเป็นยูอิจิโร่อาซาคังเงะนะครับแล้วก็คุณ มาซายะ กิกาวดะนะฮะที่แสดงเป็นไคจินะฮะมูราโฮชินะครับผม และขาดไม่ได้เลยนะครับในแถลงข่าวนะครับนั่นคือผู้กำกับของอุลตร้าแมนเด็คเกอร์นะครับอย่างคุณมาซาโยชินะฮะ ทาเคซึเอะนะครับผมยังไงก็รอช่อง MR.Kai เนี่ย รีวิวด้วยนะครับผมขอให้คุณเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะกดติดตามช่อง MR.Kai ผมด้วยนะฮะแล้วอย่าลืมกดถูกใจเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างผมด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ